ค่ำคืน Golden Globes ปีนี้ถ้าพูดถึงชื่อที่ทำพรมแดงสั่นจริงๆหนีไม่พ้นลิซ่า เพราะทั้งงานมีเธอคนเดียวที่เลือกใส่แบรนด์ Jacquemus และกลายเป็นลุคที่ถูกพูดถึงหนักสุดลุคหนึ่งของค่ำคืนนั้น แบบไม่ต้องพึ่งแบรนด์ยักษ์ใหญ่ ไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่นที่เด่น แต่พลังโซเชียลของลิซ่าก็แรงจนตัวเลขพูดแทนทุกอย่างเมื่อภาพจากงานบนอินสตาแกรมของเธอ กวาดยอดไลค์ทะลุ สองจุดสาม ล้านจากฐานผู้ติดตามกว่า หนึ่งร้อยหก ล้านคนส่งผลให้ Jacquemus ได้รับการมองเห็นแบบก้าวกระโดดในระดับโลกทั้งที่เป็นแบรนด์สายแฟชั่นที่หลายคนรัก แต่ยังไม่ใช่ตัวท็อปกระแสหลักในงานพรมแดงระดับนี้ ความปังครั้งนี้ยังได้รับการยืนยันจากฝั่งสื่อแฟชั่นเมื่อรายงาน เอ็ม ไอ วี Red Carpet Power Rankings Golden Globes จัดให้ลิซ่าติดท็อป ห้า Women on the Red Carpet ในอันดับ สาม ด้วยมูลค่า Media Impact Value สูงถึง ห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทไทยเรียกได้ว่าลุคเดียวสร้าง Impact ระดับเงินสะพัด ด้านแบรนด์เครื่องประดับและนาฬิกา Bulgari ยังคงยึดเบอร์หนึ่งด้วยมูลค่า เอ็ม ไอ วี เก้าจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ ขณะที่ฝั่งแฟชั่น Jacquemus ก็ไต่แรงติดท็อป สิบ แฟชั่นแบรนด์อันดับ เจ็ด ด้วยมูลค่า ห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทไทย